พี่น้องถ้าพี่น้องมาตลาดเซาพี่น้องอยากได้ยังอยากได้ยังถ้ามาตลาดเซาเรายักได้ยังถ้าพี่ยากได้ยังเดี๋ยวไปอยูพาไปเบิร์นกันสันซ้องเด็ดภาพไปเบิรงสันซ้องโอเคเอาสวัสดีอ่าเดี๋ยวไปอยูสิพาพี่น้องข <c ười> okay. ึ้นคันไดเรือนเนาะไปเบิรบรรยากาศว้าว มียังอยู่ถึงนี้อยากได้ลาเรือกเอาเด้อไอ้ก็มาซื้อคำวะในพี่น้องเบิ้งยักได้ย่งว้าเรื่องเอืมซื่อมเต็มหมดเลยเดี๋ยวมีสุภาพี่น้องเลาะเบิ้งเด้อยักได้ยังได้ก็บอกซื้อฮะเฮ้ยหยานี่ของเบิ้งโดยทั่วไปก่อนอ่นี่ อันใดอันหนอันใดคุณเอตสลัสเวสันซองัไปเบิรงหม้อหรอกขี้ยานคุนทมดทงมวนเดี๋ยวข่อย่างไปนี้ก็พเป็นย่งตีบันเอาเฮียเหระไได้ยังก อยากได้คำจากหนึ่งกิโลเรายอกเซซีดอกได้ย่งกตเลือกเอาเด้อเนใส่เดมอยูใส่เด้ นีมันหมดเลยเ๋เเย่างมาที่คุกแบบอันนี้ก็ห้างขายคำว่าอันนี้ก็ห้างขายคำยักได้จากกิโลพี่นอ้อง Wow. Của và hắn đã lạc bộ của đã lạc bộ hồ hì đôi mầm bồ mì cốc hồ hồ bê mặc dù chị ta mầm niệu mầm mà, nhăng. mà ที่เราสังเกตนี่บอกอันนี้หังไข่คำพวงแน่นเต็มเลยนี่คำงามคำดีอยู่ไหนนีบอยู่ไหนนิบ เจ้าสบายดีต้นไสยาต้นไสยาบุรีโอ้ลูกค้าไล่เนาะไล่เสนีทุกมือเนาะหรือว่ามือในวันทิษไม่ไหนพี่น้อยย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 ้อยเอาลองเอาลองเอาอย่างใดอันไดนเด้อ จากได้จากหลหน,น,นึ่งนี่นี่ว้าหลายคนสิท่าบุญโยว่บาบุญโยมายั่งนะที่ตลาด,ดเสาวังพญาทักเอมาเบิง้งเนาะมาเบิ้งคนมาเบิ้งคนซื้อคำ

คี่บุญโยย่างออกมาซื้อๆเลยนะเดี็นะดกผู้ใดสืซื้อคำบอกบุญโยเด้อบุญโยสีอันน่ะพามาซื้ออันไหนเลื่อนผู้ใดเลื่อนลงทางนี้เอาเนาะอันบอกตรงนี้กระห้านขายคำ เต็มไปเลย